มาเตภะ
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมปักธูปกับเครื่องบวงสรวงนะครับ
เนื่องในวันที่ระลึกแห่งอนุสาวรีย์ปราบฮ่อได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในปีนี้ ข้าพเจ้านายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่ายและประชาชนชาวจังหวัดหนองคายที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาระลึกถึงวีรบุรุษที่ได้ร่วงลับไปแล้ว ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีโจรฮ่อหรือกบฏไท่ผิงของจีนที่รบแพ้กองทัพของพระนางซูสีไทเฮาแตกพ่ายเป็นกบฏ ถือโอกาสยกทัพมาย่ำยีหัวเมืองซึ่งอยู่ห่างไกลพระนคร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้จัดกอง ทหารกรมกองต่างๆในกรุงเทพเป็นสองทัพ โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมซึ่งเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ ทั้งดำรงพระยศเป็นกรมหมื่นผู้บังคับการกรมทหารรักษาพระราชวังเป็นแม่ทัพตะวันออก ยกไปปราบฮ่อในแขวงเมืองพวน ให้เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีเมื่อครั้งเป็นจมื่นไวยวรนาถผู้บังคับการกรมทหารม้าเป็นแม่ทัพตะวันตก ยกไปปราบฮ่อในแขวงหัวพันห้าทั้งหกอีกทัพหนึ่ง กองทัพไทยทั้งสองกองทัพยกไปถึงทุ่งเชียงคำ และได้รวมกำลังกันเข้าโจมตีใช้ปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปในค่ายของพวกฮ่อ จนพวกฮ่อแตกตื่นสับสนโอลหม่าน กองทัพไทยเข้าตียึดเอาค่ายไว้ได้พวกฮ่อก็แตกพ่าย และได้แตกทัพหนีเข้าไปในยวน นายทัพทั้งสองจึงได้จัดการบ้านเมืองเกลี้ยกล่อมพลเมืองที่แตกฉานซ่านเซ็นไปอยู่ตามป่าเขาให้กลับมาอยู่ในภูมิลำเนา หัวหน้าพวกข่าซึ่งตั้งแข็งข้อเจ้าเมืองอยู่แต่เดิมก็ได้เข้ามาอ่อนน้อมต่อกองทัพไทยด้วย กองทัพไทยได้ยกหลักมาตั้งอยู่ที่เมืองหนองคาย เมื่อบ้านเมืองปกติแล้วจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกทัพกลับกรุงเทพมหานคร ภูธรเมืองหนองคาย ในปีพุทธศักราช 2494